สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำ AI Animation นะครับด้วย runwayml นะครับ มีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกมาที่เว็บไซต์ runwayml.com นะครับ จากนั้น sign up is free ตรงนี้นะครับ เราก็ sign up ด้วยบัญชี Google ของเราเข้ามาให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บ runwayml แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรับโฉมใหม่แล้วนะครับ นี่หน้าตาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่การใช้งานก็เหมือนเดิมอยู่นะครับ นั่นก็คือนะครับเรามาตรงนี้ก็ได้นะครับ Start with image นะครับ เราคลิกตรงนี้เลยนะครับ นั่นก็คือเราจะเริ่มจากการอัปโหลดภาพ image เข้ามานะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกอัปโหลดมาเลย จากนั้นไปนำภาพที่เราต้องการจะทำเป็น Animation นะครับผมจะลองเอาภาพจาก AI เนาะนะครับ ภาพ AI นะครับโอเคนะครับ เลือกภาพไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเลือก ภาพที่มีลักษณะภาพนี้ก็ได้กด Open เข้ามาครับ พออัปโหลดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็นะครับรอสักครู่นึงนะครับ จะเป็นภาพ thumbnail ภาพขนาดย่อเล็กๆ อยู่มุมนี้นี่นะครับ ขึ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็กดไปที่ generate ได้เลยครับ generate ได้เลยนะครับ ซึ่งเว็บ runwayml นี้นะครับ เขาจะทำภาพนิ่งนะครับ แล้วเขาก็จะประมวลผลภาพออกมาเป็น Animation นะครับ ซึ่งนะครับในความยาวของภาพ Animation นั้นนะครับ แต่ละภาพเนี่ยจะยาว 4 วินาทีนะครับ แต่เราสามารถที่จะทำให้ภาพนิ่งนะครับ 4 วินาทีนี้นะครับทำหลายๆครั้งนะครับ4บวก4เป็น 8 8บวก4เป็น 12 12บวก4เป็น 16 อย่างเงี้ยนะครับ ให้มันมีความยาวนะครับเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับจากภาพเดียวนะครับ หรือเราจะทำเป็นภาพเคลื่อนไหวสั้นๆนะครับ ทีละ 4 วินาทีก็ได้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนภาพใหม่แล้วก็เอาไปตัดต่อนั่นเองนี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่า extend เห็นไหมครับ ก็คือสามารถที่จะขยายจาก 4 วิเป็น 8 วินะครับ โดยการคลิกปุ่มนี้มันก็จะสร้างต่อ คลิกปุ่มนี้มันก็จะสร้างต่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ข้างล่างจะมีปุ่ม run ตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นขยายให้เต็มจอนะครับ แล้วกด play ตรงนี้นี่นะครับลักษณะนี้นะครับนี่นะครับ มันจะเป็น animation ใน4วินาทีสั้นๆนะครับคล้ายๆกับการซูมภาพเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นผลงานของ Runway นะครับ ML นะครับ ซึ่งนะครับหลายๆคลิปก็เอา เว็บนี้แหละนะครับ ไปทำเป็นแอนิเมชันนะครับ เป็นภาพต่อเนื่องต่างๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยทดลองก็ลองทดลองดูนะครับ ก็อาจจะลองเปลี่ยนภาพแล้วก็ลองมาดูผลลัพธ์กันนะครับ บางภาพก็ ออกมาดี บางภาพก็ยังมีเพี้ยนๆอยู่นะครับ ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาหรือว่าอัปเดตของ AI นั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองใช้กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ